โนเกซาเกะ ไปร้องเกะกันเถอะ หา ฉันอยากร้องเพลงอ่ะ ฟังนะอิตาโดริ ข้างนอกนั่นจะมีคำสาปอีกมากมายให้เราไปปัดเป่า แต่นาย ภาชนะของไอ้แก่พระเจ้า จะไปร้องเกะนะ ถ้าเธอไปนะ ฉันจะพาเธอไปกิน หืม ซูชิสายพาน ว้า แล้วก็ แล้วก็ มิเช มิเช เธอรักฉัน ฉันรักเธอไอศครีมแล้วไหนบอกจะไปทำภารกิจไงฟอก อีมาเดโมอาวาซุนเดรุ ร้องเพลงนี้แล้วนึกถึงอาจารย์โกโจขึ้นมาเลยฮะ พูดถึงผมอยู่เหรออิตาโดริคุงอาจารย์โกโจ ไหนเพลงไหน โอ้ ผมว่าเราเปลี่ยนเพลงดีกว่า เอ๊ะทำไมอ่ะ You are my special ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ๊ะอิตาโดริคุง You are my เฮ้ยเป็นไรอะไหวไหมเนี่ย ได้ยินฉันไหมฮัลโหล อะไรของเขา ฮะ โกโจรีบกลับมาโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยทำไมอะ เรียกมากินตีน้อยมั้งเร็วๆ เหมือนจะมีเรื่องด่วนสินะ ช่วยไม่ได้ถ้างั้นก็ ยามิวฮาราเตยามิวฮาราเต